ยิบย่อยสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีผักชียิปโซไม่สระผมแหละ
เขาหาว่าเราหัวเหม็นน่ะ คือสาบไปแล้วเมื่อวานไงแล้วคราวนี้ก็คือรีบออกมา
กลิ่นเหมือนผักชีตุ๋น
มันไม่ใช่ผักชีมันเป็นยาจีนที่บ้านต้มยาจีนกินอยู่ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเลยนะ
มันแย่โซ
มันแย่ได้
ชิน
แล้วหรอ แสดงว่าพี่ชินจริงๆด้วยอะ
โซ วันนี้เราก็เลยจะมาแจกสูตรยาจีนที่ยิปโซกินอยู่ค่ะ
ไม่ใช่
แอด
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรคะยิปซี
วันนี้ค่ะเราจะสัมภาษณ์ยิปโซเกี่ยวกับ Eating Disorder
โรคผิดปกติทางการกินค่ะ เป็นประสบการณ์จริงของบีที่แทบจะผ่านมา
ทุกโรค
สมัยก่อนโรคพวกนี้จะไม่เป็นที่ยอมรับมากๆ คนจะไม่คิดว่ามันเป็นโรคจริง คนคิดแค่ว่ามึงตะกะแหละ หรือมึงแบบห่วงสวยแหละ แต่ว่าพอผ่านเวลามาเรื่อยๆคนเริ่ม acknowledge ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็น serious illness มันเป็นอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นกับร่างกายคนและ mental ของคนจริงๆ
ใช่ก็คือมันเป็นเกี่ยวกับทางจิตด้วยเนาะ
ใช่ ให้ลองนึกขึ้นมานะคะว่าโรคผิดปกติทางการกินหรือว่า eating disorder แต่ละคนนึกถึงอะไรบ้าง อันดับแรกเชื่อเลย anorexia
ดังมากเขาจะแปลว่าโรคคลั่งผอมอาการส่วนใหญ่เขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองอะอ้วนไม่ว่าเขาจะอ้วนจริงหรือเขาจะไม่อ้วนหรือเขาจะโคตรผอมแต่เขายังรู้สึกและเห็นว่าตัวเองอ้วนอยู่อะเขาก็จะพยายามที่จะไม่กินหรือกินให้น้อยที่สุดหรืออดอาหารให้น้อยที่สุดเพื่อให้เขารู้สึกว่าฉันผอมแบบที่ฉันพอใจ
เออ อืม อันที่สองคือบูลิเมีย อาจจะไม่ใช่คนที่ดูภายนอกแล้วดูรู้เลยว่ามีปัญหา
ผอมแบบผอมมากๆ
บางคนแบบไม่ใช่คนผอมด้วยซ้ำบางคนอาจจะถึงขั้นที่ว่าเป็นโรคอ้วน
อืม
บูลิเมียเนี่ยถูกจำกัดโดยการที่ว่าคุณกินอะไรเข้าไปอ่ะแล้วคุณอ้วกออก คืออาการของคนที่เป็นบูลิเมียนะคะ แล้วก็อีกอาการหนึ่งโรคที่เรียกว่า binge eating disorder เป็นอาการที่หยุดกินไม่ได้ มันไม่ถึงขนาดว่าต้องกินตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าทุกอย่างของชีวิตในแต่ละวันมันจะโฟกัสอยู่ที่การกินอะ
มัน revolve around food
ซึ่งทั้ง 3 อย่างที่เล่ามาทั้งหมดเป็นมาหมดแล้วค่ะ
เย้
ว้าวทั่ว
มอบมงมอบมงเอาไปเลย3 มง
ถ้ามาจากจุดรากลึกเลยนะด้วยความที่เกิดมาเนี่ยกูเป็นเด็กอ้วน
อ่ะ
แต่คราวนี้มีพี่สาวโคตรผอม อันนี้ไม่ใช่ความผิดอะไรของเธอนะ มันเป็นสรีระเธอที่มันเกิดมาเป็นแบบนั้น แต่ว่าตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะ เราจะโดนล้อเรื่องนี้ ตุ้ยนุ้ยอ้วนอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าเนื้อ
ผู้ใหญ่หลายคนเขาก็เอ็นดูแหละ เด็กอ่ะมันไม่ได้คิดนะเว้ยว่าตัวเองอยากจะสวยขึ้นเลยอยากจะผอมลงอ่ะ พอเราโดนล้อเยอะๆเข้าอ่ะ สิ่งที่มันฝังไปในใจเราคือความรู้สึกที่ว่ามันมีบางอย่างผิดพลาดเกี่ยวกับเราเว้ย และความอ้วนอ่ะคือสิ่งนั้น เพราะว่าคนโดยปกติเดินผ่านไปผ่านมา มันไม่มีใครมานั่งทักว่าเฮ้ยเธอผมดำอีผมดำอีผมดำเขาจะทักแค่สิ่งที่แม่งมันต้องเป็น issue อะ
เข้าใจ ที่เหมือนมันต้องเป็นไม่โอเคอ่ะ
เพราะฉะนั้นนะตั้งแต่เด็กอะหลายๆคนเลยมีการโยงโดยที่ไม่รู้ตัวเว้ยคำว่าอ้วนแปลว่าไม่ดี
แปลว่า negative
สถานการณ์ชีวิตแต่ละคนแม่งจะบิวให้แต่ละคนไม่มีปัญหาเรื่องนี้ได้ไม่เท่ากัน บางคนแค่โดนเปรียบเทียบกับเพื่อนที่โรงเรียน หรือบางคนแม่งดูสื่ออุ้ยทำไมดาราแต่ละคนไอดอลแต่ละคนแม่งหุ่นอย่างนี้วะ
จริงแล้วเปรียบเทียบตัวเอง
ใช่
ของโซอะที่มาที่ไปของการเป็นก็คือมีการแทรกซึมและฝังบ่มมาตั้งแต่ตอนเด็ก
โตมาเสือกทำงานในวงการเอง
จุดนี้ขอเคลมเลยนะคะว่าใครที่อ้ยู่ในวงการแล้วคุณไม่มีผลกระทบทางจิตเกี่ยวกับเรื่องรูปร่างหน้าตาและน้ำหนักอะคุณแข็งแกร่งมาก
ชี้โอ
เมื่อก่อนอะก็คือทุกคนอะมีแบบแผน
เออ เออ
ล่องหนอะไรบางอย่างบูพินบูพินอะไรอย่างเงี้ยเออว่าแบบอุ้ยถ้าเธอไม่ฟิตอยู่ในพิมพ์นี้นะเธอไม่โอเคละการที่คุณจะว่ายเวียนอยู่ในวงการอะมันก็จะมี
บูปินเออบูปินล่องหนเออ เวียนว่ายตายเกิด
ว่ายเวียนใช่มันก็จะมีเหมือนคุณเข้ามาแบบฐานะอะไรไอดอลอ่ะหรือคุณเข้ามาแบบ
เออ
talent จัดคุณก็จะถูกไปแบ่งเวียนว่ายอยู่ในกลุ่มแข่งกันที่ talent ล้วนๆเขาก็จะไม่ค่อยมาโฟกัสมากนะว่าคุณจะอ้วนหรือเปล่าผอมหรือเปล่าหรือต้องหุ่นอย่างนี้ต้องหน้าอย่างนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเสือกเข้ามาในอีกลุ่มของอีสวยอีน่ารักอ่ะ
ใช่ เออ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  เออ
มันก็ต้องแข่งกันที่สวยน่ารักไง
เออและแล้วค่ะก็มาสู่เส้นชีวิตของเราซึ่งบีว่าจุดของบีอ่ะมันมีทั้งความโชคดีจัดๆและความกดดันที่มากับความโชคดีนั้นบีโชคดีมากที่เวลาที่บีเข้ามาในวงการอ่ะมันถูกที่ถูกเวลาพอเหมาะเข้ามาได้ทำพิธีกรซึ่งเป็นพิธีกรแบบไม่ใช่พิธีกรจ๋าด้วยบางคนเข้าวงการเป็นพิธีกรไปเลยคนจะล็อกไปเลยว่านี่เป็นพิธีกรเสร็จปุ๊บหนังเรื่องแรกปูต่อไปหนังเรื่องที่2บีได้เล่นเป็นตัวที่ค่อนข้างหลักเลยมันทำให้มี silent expectation หรือว่าความคาดหวังที่แม่งไม่ออกเสียงอะออกมาว่าถ้า
อืม อืม
you อยู่ในบทเนี้ย you ควรจะเป็นแบบนึงนะ
แบบประมาณนี้ใช่ใช่
เออต่อให้ you ไม่ใช่คนหน้าตาดีที่สุด you ต้องดูแลร่างกายของ you ให้มันผอมอะเอาจริงๆพี่เป็นบ้ามาตั้งแต่ตอน Strawberry Cheesecake
เล่าถึงยุคแห่ง Strawberry Cheesecake หน่อยค่ะ
คือตอนนั้นน่ะเด็กผู้หญิงเยอะมาก 14 คนพอเราทำงานกับผู้หญิงหลายๆคนเข้าว่าต่อให้มันไม่ได้มีดราม่ากันเองในระหว่างผู้หญิงอะเราจะรู้สึกได้ว่ามันมีความ
อืม
pressure อะไรบางอย่างในการที่จะ keep character ที่เขามอบให้เรามา ซึ่ง character ของบีอะจะไม่ใช่คนตลกบีเพิ่งมาตลกตอนเล่นหนัง
ใช่
บีเป็นเด็กสวยเว้ยลอย
ฉันจำได้เธอกับจูอ่ะจะสวยอยู่คู่กันเลย
เวลาเราจะไปทำงานแต่ละทีต้องแต่งตัวเยอะฉันก็คือจะต้องเป็นอะไรที่ตัวยาวๆ
เพราะว่าเธอกับจูถือว่าสูงที่สุดในนั้นละมั้ง
ใช่แต่ต่อให้เป็นคนสูงเหมือนกันทั้งคู่อ่ะบีเป็นคนสูงที่บีไม่ผอมเว้ยไอ้จูมันเป็นคนผอมตอนนั้นนะคือเราก็โดนผู้ใหญ่ตำหนิเหมือนกันกับการที่เราน้ำหนักขึ้นบีเริ่มกินยาลดความอ้วนครั้งแรกตั้งแต่ตอนอยู่
เออ
Strawberry Cheesecake นั่นคือตอนที่บีอายุ17และเป็นยาลดความอ้วนที่น่ากลัวที่สุดคืออันที่เขาบอกมาเลยว่าอันตรายคือเรารู้สึกกดดันมากว่า I hate my body เราไม่ชอบที่ร่างกายตัวเองแม่งไม่เหมือนคนอื่นเขาเราไม่ชอบที่เราจะต้องเป็นคนเดียวที่ต้อง struggle เรื่องนี้เพราะคนอื่นกินข้าวได้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมันเหมือนเด็กที่แม่งคิดไม่รอบคอบมากๆเพราะว่าความรู้สึก
อ่า
mental นะคะคือการผอมสำคัญกว่าต่อให้ต้องมีความเสี่ยงเรื่องชีวิตหน่อย
ชีวิตหน่อยเดี๋ยวตบปากนะ
ตอนนั้นเราคิดแบบนั้นไงคือแรกที่กินไปรู้ด้วยใจสั่นนอนไม่ได้
เม็ดแรกไปเลยเหรอ
เม็ดแรกคอแห้งแบบเหมือนผาดอะผอมลงเร็วจริงแต่ตลอดทางที่ผ่านมาเราไม่เคยรู้สึกว่าเราผอมลงเลยแม่งซื้อความสบายใจอะโดยการกินยาลดความอ้วนแต่สุดท้ายแล้วอะอยู่กับความไม่สบายใจตลอดเวลาว่าถ้าเกิดกูหยุดเมื่อไหร่มันจะโยโย่ไหม
เออจริง
แล้วประเด็นนะมันจะสร้างนิสัยแย่ๆให้เราด้วย เพราะว่าใครก็ตามที่กินยาลดความอ้วนใช่ปะมันจะกินเยอะ เพราะมันรู้สึกว่ายาช่วยใช่
ยังไงก็เอาอยู่
ร่างกายหลังจาก phase after ยาจะมีความ fluctuate สูงมาก มันก็คือโยโย่อะแม่งน้ำหนักขึ้นแล้วจะลดก็ไม่ลงแล้วอะพอร่างกายมันโดน starve อาหารเยอะมากๆ แล้วมันพอมันมีโอกาสแล้วมันจะรีบกินแล้วก็คือเก็บไว้อะแล้ววิธีการลดแบบธรรมดาธรรมดาก็จะไม่ค่อย work
ก็ใช้ไม่ได้ผลแล้ว แล้วช่วงที่โซบอกว่าเป็นบูลิเมียด้วยแล้วก็เป็น binge eating ด้วยช่วงไหน
ช่วงที่เป็นบูลิเมียเริ่มต้นตั้งแต่ตอน I like a boy มีความรักอย่างรุนแรง
อย่างรุนแรงเลยเหรอ
เฮ้ยชอบคนนี้มา
อ่าอ่า
ก มากเหลือเกินเหมือนตาแป๋วอะไม่ว่าเขาจะพูดอะไรก็เชื่อหมด
อ่า
แต่ผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่ชอบผู้หญิงสวยผอมเซ็กซี่ด้วยความรักหมดใจ เราก็พยายามจะลดน้ำหนักด้วยทุกวิธีที่ทำได้ กินน้อยก็แล้วอะไรก็แล้ว แต่ด้วยความที่ร่างกายคนเราอะค่ะมันฉลาดเรื่องของการ survive การพยายามที่จะมีชีวิตรอด ตอนที่เราเป็นบูลิเมียบอกเลยว่าร่างกายแม่งสู้เขา hold on to weight to น้ำหนักแล้วจะยิ่งกระตุ้นให้เราอยากกินมากขึ้น ช่วงที่เป็นบูลิเมียบิ๊เป็นอย่างต่ำ5 ปี แล้วมันคือนรก เพราะว่าสิ่งที่มากับการที่คุณเป็นบูลิเมีย มันมากกว่าเรื่องของร่างกายที่พัง การที่คุณบังคับให้ตัวเองอาเจียนเรื่อยๆอะบางคนเป็นมะเร็งนะ
จริงปะเนี่ย
เพราะว่ากรดมันกัดตรงนี้ คือเราโชคดีที่เราไม่ได้ไปถึงจุดนั้นนะตอนนั้นบูลิเมียแบบ purging มันจะเป็นได้ purge แบบการ throw up กับอีกอันหนึ่งคือ purging แบบการ exercise
อ๋อ
คนบางคนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นบูลิเมีย เพราะว่าเป็นบูลิเมียแบบ exercise คือคนที่พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บต้องรีบวิ่งเข้ายิมเพื่อออกกำลังกายแม่งเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเพื่อเอาอีมื้อที่แล้วให้หมดไปอ่ะ นี่อาจจะเป็นสัญญาณของปัญหาทางจิตนะ คนที่เป็น healthy จริงๆ ธรรมดาที่เขามี healthy relationship กับอาหาร ต่อให้เขากินเยอะ เขาไม่จำเป็นจะต้องรีบเอาออกตอนนั้นเว้ยแต่ว่า
เออ
mentality ของคนที่ลดความอ้วนมากๆ และคนที่เป็นบูลิเมียจะเป็นความรอไม่ได้
ต้องเดี๋ยวนั้น
no patience เรากำลังทำผิดอย่างมหันต์นะคำนี้จะโผล่ขึ้นมาว่าทำไมฉันไม่มีความสามารถในการ control ตัวเอง รู้สึกเหมือนตัวเองน่ารังเกียจ สิ่งที่มันตามมาสำหรับอีทีมที่บอกว่ามันเป็นนรกของบีเพราะว่าบีรู้ว่ามัน bad มากๆบีรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่มันแย่กับตัวบีมากๆ และบีไม่สามารถจะหยุดได้แม้แต่การที่จะไม่ทำร้ายตัวเองแบบนี้อันดับแรกหิวโหยเพราะร่างกายอะทนไม่ไหวกิน รู้สึกผิดเอาออกและเกลียดตัวเองที่ตัวเองเป็นคนแบบเนี้ยซึ่งอันเนี้ยเป็นนรกที่บีวนอยู่เป็นเวลาแบบนานมากจริงๆอะ
ไม่ให้ใครรู้เลยไหมว่าตัวเองทำเพราะว่าเพื่อนเจ๊อะเป็นคือเหมือนเวลาเรากินข้าวด้วยกันอะเขาจะกินเยอะมากเลยเยอะงงอะแล้วเพื่อนก็จะชมว่าแบบเฮ้ยมึงกินเก่งมากเลยโอ้โหมึงกินเยอะเนอะแต่มึงแบบหุ่นดีอะมึงไม่อ้วนเลยแล้วคือสุดท้ายก็แบบเออมึงเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำนะกลับมาก็จะกินต่อในปริมาณที่มากอีกอะจนมีวันหนึ่งที่เราอะไปเข้าห้องน้ำพอดีแล้วเราก็เลยได้ยิน
ได้ยิน ได้ยิน คือใครก็ตามที่เหมือนกับเป็นบูลิเมียส่วนใหญ่คงไม่ป่าวประกาศเรื่องนี้แน่นอนจะหลบ แต่อีกอันหนึ่งที่เจ raise ขึ้นมาซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอีก point นึงเหมือนกันค่ะ ที่ว่าคนที่ไม่เป็นอาจจะไม่เข้าใจ ถ้าเกิดเห็นใครก็ตามที่แม่งเหมือนกับว่าเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาต้องกินเยอะๆอะเพราะว่าโอกาสในการกินเต็มที่อะมันมีwindow ของมันอยู่มันไม่ใช่แค่การกินเพื่ออิ่มแล้วนะ มันเป็นการกินเพื่อ mental อะไรบางอย่าง มันเหมือนกับเราต้องการ pleasure ตรงนั้นอะคนที่เป็นบูลิเมียหรือแม้แต่ binge eating ที่กำลังจะพูดถึงจะมีการ plan meals มีการวางแผนการกินว่าจะกินเยอะเมื่อไหร่
เขาสามารถกินน้อยได้ด้วยเหรอ
มากๆ บางคนที่เป็นบูลิเมียคุณไม่มีทางดูออกได้เลย เพราะว่าเวลาที่เขาไปข้างนอกเขาจะกินน้อยมาก แต่ตอนเย็นในหัว run แล้วนะว่าจะวิ่งเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อที่จะซื้ออะไรบ้างให้เยอะที่สุดแล้วก็กลับมากินกินพร้อมกับการที่ว่าเอาออกไม่ว่าทางทางนึง บางคน take laxative
อ๋อใช่ยาถ่ายเออ
ซึ่งบอกเลยค่ะว่าเอาจริงๆอ่ะการ take laxative อ่ะมันได้ผลในแง่ของการที่น้ำหนักลด เพราะว่ามันถ่ายออก แต่ไม่ได้ช่วยเรื่องผอมจริงๆ เพราะของที่คุณถ่ายออกมันไม่ใช่อันที่คุณเพิ่งกินไป มันจะเป็นอันที่ก่อนหน้านั้น แล้วสิ่งที่คุณเพิ่งกินไปยังไงคุณก็ ingest calorie เหมือนกันค่ะ เข้าสู่ binge eating disorder อะค่ะ คืออะไรก็ตามที่เวลาคุณกินเกินร่างกายต้องการจริงๆอะมันจะไม่เหมือนกับการที่เวลาเราไปเที่ยว หรือช่วง holiday ที่เราแบบกูอิ่มแล้วแต่กูตะกะอยากกินต่ออีกนิดหน่อย อันนั้นไม่ใช่
อืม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 
อันนั้นเป็นแค่ overeating ธรรมดาปกติแต่ binging อะถ้าใครเป็นจะรู้เลยว่าเนี่ยไม่ธรรมดา
โอเคค่ะ
มันคือการกินแบบสมมติอาหารกองเต็มโต๊ะก็จะกินให้มันหมดอะกินจนร่างกาย
อืม
suffer กินจน emotion ของเรา suffer อะแต่ you cannot stop มี community อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะ
จริงปะเนี่ย
มีนะ บางทีเราต้องการคนที่เข้าใจในสิ่งที่เรา going through มันไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถไปคุยกับเพื่อนได้ เราจะกลัวเราจะโดนรังเกียจ เพราะฉะนั้นอะจะมีคนที่ทำ forum ออกมาเพื่อที่จะคุยกัน บางทีเราไม่ได้อยากได้คนที่จะมาบอกให้เราทำอะไร แต่เราอยากได้คนที่เข้าใจ
อยากได้คนฟัง
แต่แน่นอนว่า community แบบนั้นนะคะ มันก็จะมีความเป็นไปได้หลายทางเนาะ ถ้าเกิดในทางที่ดีหน่อยก็คือว่าค่อยๆฮิลกันไปนะ แต่ละคนยังมีเจตนาในการที่จะดูแลตัวเองแต่ถ้าเกิดบางคนมันเข้าไปคุยกันแล้ววัดความเก่งอะของสิ่งที่ตัวเองทำก็มี
เออ
เพราะฉะนั้นก็คือใครที่เป็นแล้วไป join community ค่ะ ก็ต้องอย่าลืมคิดถึงตัวเองเยอะๆ แล้วก็เลือก community ที่สบายใจและมันดีกับเราในระยะยาวด้วย ไม่ใช่แค่สบายใจระยะสั้น ทุกคนอะที่เป็นอะไม่มีใครอยากตกอยู่ในจุดนี้ แล้วมันมีอีกหัวข้อหนึ่งที่บีฟังแล้วบีรู้สึกว่าเสียใจเหมือนกันนะ ตอนที่พี่ไอซ์ออกมาพูดเรื่องนี้ว่าเขาเป็น binge eating อ่ะ มันมีความเห็นของคนที่พูดว่ามันเป็นโรคของคนรวย มีคนบอกว่ามันไม่ใช่โรคจริง แล้วหมั่นไส้ที่คนมันมีปัญหากระแดะแบบเนี้ย
โหดมากเลย
แต่จะบอกเลยนะคะว่ามันมีใครที่ต่อให้มีเงินหรือไม่มีเงิน จะอยากตกมาอยู่ในจุดที่ต้องทรมานขนาดนั้นนะเราอยากจะเอาเงินที่เราหามาได้อย่างยากเย็นนะมา spend on อะไรอย่างนี้หรอ มันมีความรู้สึกผิด on top ไปอีกนะว่าแทนที่เราจะเอาเงินตรงนี้ไปช่วยพ่อแม่ตัวเอง
เราเอามาแบบกิน
เราเอามันมากินน่ะ แล้วเขาบอกว่าเออคนไม่เห็นคุณค่าของอาหาร มันไม่ใช่ไม่เห็นคุณค่าของอาหาร แต่ว่าเราอยู่ในจุดที่มันแย่เกินกว่าที่เราจะควบคุมมันได้ มันคือความเจ็บป่วยทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นความเจ็บป่วยของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นคนที่มีฐานะแบบไหน ไม่ว่าเขาจะเป็นโรคในรูปแบบไหนอ่ะ มันเป็นเรื่องที่เราควรจะเห็นใจกันละกัน
เห็นใจใช่ไม่ใช่มาแบบเหยียบซ้ำอะ
ชีวิตเราจะไม่มีทางดีขึ้นได้โดยการเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่แย่กว่า บางคนบอกว่าเออถ้ารู้สึกว่าแบบแม่งปัญหานี้เรื่องใหญ่นักอะคุณลองเปรียบเทียบกับคนที่ไม่มีจะกินดูสิ มันเปรียบเทียบกันไม่ได้เว้ย เพราะว่าเคสแต่ละคนก็คือเคสของแต่ละคนอะสมมติบิ๊บแม่งเจ็บแขนข้างหนึ่งมากๆ เราจะไปหาหมอ เราจะพยายามทำให้มันหาย หรือเราจะหันไปมองคนที่ไม่มีแขนแล้วบอกว่าเขาไม่มีแขนยังอยู่ได้เลยมึงก็ต้องอยู่ให้ได้สิ
ฉันเข้าใจเธอ
คือ มันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหา
มันเหมือนแบบถ้าคุณเจ็บน้อย
ทนไปละกันเพราะว่ามีคนที่เจ็บกว่า
เพราะว่ามันมีคนอีกเยอะเลยที่เจ็บกว่าคุณเพราะฉะนั้นเจ็บของคุณ
ความเจ็บ ไร้สาระอย่ามาพูดเราคิดอย่างนี้ไม่ได้เพราะถ้าอย่างนั้นอะทุกคนในโลกนี้ไม่มีใครมีสิทธิ์เจ็บปวดไม่มีใครมีสิทธิ์ร้องไห้ไม่มีใครมีสิทธิ์จะบ่นไม่มีใครมีสิทธิ์จะระบายอะไรทั้งนั้นนะคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะทุกข์ใจอะไรทั้งนั้นเพราะอะไรรู้ปะมันมีคนที่ตายไปแล้วมาก่อนหน้าเราเธอยังมีชีวิตอยู่เธอห้ามบ่นไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นเรามีมุมมองอย่างนั้นต่อความทุกข์ของคนอื่นไม่ได้
เราจำได้ละพอโซ raise ขึ้นมาเรื่องพี่ไอซ์อ่ะคือเรารู้อยู่แล้วว่ายิปโซอ่ะเขาเป็นมานานมากแล้วคือเราเห็นทุก process ของการที่น้องเราอ่ะมันต้องพยายามจะหายมันก็มีช่วง give up นะเจแบบช่วงนี้ไม่อยากสู้แล้วแล้วก็ปล่อยตัวให้แบบดิ่งลงไปเลยคือเราเห็นมาทุกช่วงของการที่น้องเราอ่ะมัน struggle มันทรมานอ่ะแล้วมันทำให้เรารู้เลยว่าวันที่พี่ไอ๋อ่ะเขาออกมาพูดอ่ะโอ้โหเฮียมันต้องใช้ความกล้าหาญมากแค่ไหนวะกับการต้องมายอมรับต่อหน้าคนอื่นว่าแบบฉันเป็นโรคนี้แล้วที่เขาออกมาพูดเพราะว่าเขาก็อยากที่จะสร้าง educate อะว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ในโลกนะเว้ยมึงระวังกันแต่กลายเป็นว่าโดนด่าซ้ำ
เข้าใจป่ะคืออันเนี้ยเราอ่ะไม่อยากที่จะให้การคุยกันของเราครั้งนี้สร้างปัญหาอะไรเพิ่มให้พี่เขาเด็ดขาดแต่เราอยากที่จะบอกว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงมากๆส่วนตัวบีเองอ่ะจะบอกเลยว่าของอย่างเงี้ยไม่สามารถจะ rush ได้เพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันไม่ใช่ว่าใจแข็งสิ stay strong แล้วก็ทำได้เลยแก้ได้เลยทุกอย่างใช้เวลาเพราะฉะนั้นการอยู่ตรงนั้นและเป็นกำลังใจให้คนเหล่านั้นในทุกจังหวะที่เขาพยายามสู้ขึ้นมาอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอะมันจะมีจุดบางจุดที่เราจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเราเองว่าจุดไหนที่เราจะต้องก้าวเข้าไปช่วยและจุดไหนที่เราจะต้องถอยออกมาแล้วให้ความอดทนให้เวลาให้ patience กับสิ่งที่เขากำลังผ่านไปอยู่บีโชคดีมากที่คนในครอบครัวของบีค่อนข้างที่จะอยู่กับบีด้วยความใจเย็นไม่มีใครกดดันบีให้รีบหายหรืออะไรแล้วสุดท้ายแล้วอะค่ะทุกวันนี้บีหยุดจากเรื่องนี้มาเป็นเวลาหลายปีมากๆแล้วใช้ชีวิตอย่างปกติได้เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่รู้สึกเหมือนที่บีเคยรู้สึกตอนนั้นจริงๆว่าแบบเหมือนบีไม่มั่นใจว่าบีจะหายไหมอะจุดหนึ่งของชีวิตบีรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูจะเป็นอย่างนี้ไปทั้งชีวิตหรอวะบีจะบอกว่านี่เป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็นมาแล้วทุกรูปแบบแล้วผ่านมันจบได้เว้ยทุกคนมันจะถึงเวลาที่มันจะดีขึ้นเองอะที่สำคัญที่สุดคือความตั้งใจที่เราไม่กะจะมีชีวิตอยู่แบบนี้ไปตลอดขอแค่นั้นอันเดียวอะวันนี้เรายังเป็นอยู่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ลองใหม่
เจว่าหลายคนน่าจะอยากรู้ตรงนี้ที่สุดก็คือทำยังไงอะไรที่ along the process ที่โซเรียนรู้มาใน 5 ปีอะแล้วรู้สึกว่าถ้ามีสิ่งนี้เกิดขึ้นหรือถ้าเป็นเวนี้หรือถ้าคิดแบบนี้ช่วยให้ดีขึ้น
อันแรกสุดพยายามเอาตัวเองออกจากสถานการณ์กดดัน ซึ่งสถานการณ์นั้นอาจจะเป็นสมมติว่าบีเป็นการทำงานถ่ายละครหรืออะไรก็ตามแต่ตอนนั้นคือบีไม่ไหวร่างกายไม่ไหวบีก็เอาตัวเองออกมาก่อนแล้วก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง
อ่ะก็พักก่อน
toxic คนที่จับจ้องเราตลอดเวลาว่าเราจะเป็นยังไง 1 2 3 4 แล้วไม่ดีพอสำหรับเขาสักทีอะเอาตัวเองออกมาจาก toxic relationship แบบนั้นก่อน หรือแม้แต่การเอาตัวเองออกมาจากการที่ดูอะไรมากไปที่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น
เออ
คือ remove ตัวเองออกจากสถานการณ์ที่กระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นทำให้เราแม่งบีบคั้นเหลือเกินที่เราจะต้องผอมหรือต้องสวยหรืออะไรอย่างเงี้ย อันที่ 2 เวลาคุณ remove ตัวเองออกมาเสร็จแล้ว อย่าหวังว่าคุณจะรอดทันที เพราะว่าสิ่งที่ยังอยู่กับคุณคือตรงนี้ มันจะยังมีของเหลือที่เป็น pattern ทางความคิดของเราอยู่อะที่เราคิดว่าตัวเองแม่งไม่ดีพออ้วนหรืออะไรก็ตามแบบแย่มากเลยอะสิ่งที่บิ๊บอะรู้สึกว่าน่าจะช่วยได้ก็คือจับเขาให้ทัน คือจับความคิดอะไรก็ตามที่เป็นการดูถูกตัวเองซ้ำๆในเรื่องที่แม่งโคตรไม่จริงเลยอะต่อให้จริงมันก็ไม่ใช่ the end of the world อย่างเช่นว่าตื่นขึ้นมาแม่งแขนแม่งเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมีเนื้อเนี่ยบางทีแค่เราฝึกการรู้ตัวก่อนว่าเฮ้ยตอนนี้แม่งกำลังคิดอย่างนี้แล้วนะ ตอนนี้ตื่นขึ้นมาแม่งมีความรู้สึกอยากจะเช็คน้ำหนักอีกแล้วนะ เราไม่ต้องไปสู้กับความคิดนั้น แค่ acknowledge ว่าตอนนี้เราคิดอย่างนี้แล้วเลือกใหม่ สมมติบิ๊บตื่นขึ้นมานอนตื่นขึ้นมากูต้องทำท่าด้วยวะเดี๋ยวนะคือแบบตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ตื่นขึ้นมาจากบรรทมอย่างแรกที่บิ๊บทำตั้งแต่เช้าเลยนะ ตอนที่บิ๊บเป็นหนักๆคือบิ๊บจะแบบวัดแขนตัวเองด้วยเอาเนี้ยวัดอย่างเงี้ย
ด้วยอะไรมือ
วัดนิ้วอย่างเงี้ยเออจะวัดเอา
อ่าอ่า
แล้วถ้าเกิดอีเนื้อที่มันปิ้นออกมาแม่งเยอะอะบิจะรู้สึกแย่ พอบิจะรู้สึกว่าทำยังไงก็ได้ให้แม่งแบบเล็กที่สุดแขนเล็กที่สุด ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามแบบที่บิ๊บลุกขึ้นมาแล้วบิ๊บอยากจะทำอีกแล้ว ให้เรา recognize ว่าอ๋อ นี่คือ pattern ของเก่านะ
มีสติยับยั้งกำลังจะไปได้ละอ่ะ
Move on ไปทำอย่างอื่น ไปกินน้ำไปทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำไปทำอะไรที่มันทำให้เรามีความสุข โดยที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับ vanity หรือว่าความสวยงาม ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยกินแล้วกินมากไป เริ่มอยากที่จะ ให้คิดถึงความตั้งใจของเรา ซึ่งแต่ละคนมันไม่ต้องเหมือนกัน บางคนอาจจะมี เฮ้ย เราไม่อยากทำร้ายร่างกายตัวเองแล้ว บางคนอาจจะเป็นเราไม่อยากจะทำให้พ่อแม่เราต้องเสียใจ หาจุดจูงใจที่จริงที่สุดสำหรับตัวเอง หรือจุดจูงใจบางทีไม่ต้องสวยงามอะไรเลยเว้ย จุดจูงใจคือว่ากูทำไปกูก็ไม่สวยขึ้นหรอก มีแต่แย่ลงก็ได้ เพราะมันจริงนะ อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะช่วยได้นะคะ คือถ้าคุณมีเป้าหมายอะไรเกี่ยวกับ body goal อะอยากจะแบบลดน้ำหนักสักประมาณนี้ก็โอเคแล้ว คุณอย่าตั้งเป้าหมายโดยการแปลงร่างไปเป็นคนอื่นอะเข้าใจปะร่างคุณก็คือร่างคุณอะมึงจะมา copy paste ไม่ได้อะ set goal ที่มันเหมาะกับร่างกายตัวเราเอง ให้มันอยู่ภายใต้ความเป็นจริง
realistic ความเป็นจริง
ใช่ กับอีกอันหนึ่งอันที่สองอ่ะบีรู้สึกว่าหลาย ๆ ครั้งอ่ะที่คน develop เรื่องนี้มักจะเป็นคนที่อยากลดความอ้วนแล้วรีบ พอรีบปุ๊บ เราจะเริ่มแสวงหาหนทางที่มัน extreme ไม่ว่าจะเป็นการอดอาหาร ซึ่งมันจะ trigger หลาย ๆ อย่างเข้าไปอีก ไม่ว่าจะเป็นโยโย่ไม่ว่าจะเป็น anorexia ไม่ว่าจะเป็น bulimia อะไรเงี้ยถ้าลองตัดคำว่ารีบอ่ะออกไปคำเดียวว่าเออกูลดกูพยายามที่จะผอมลงจริงๆกูพยายามที่จะให้ healthy ขึ้นจริงๆทำไมอ่ะกูชอบแบบเนี้ยแต่ไม่ต้องเดือนเนี้ยไม่ต้องปีนี้ก็ได้ ค่อยๆไปก็ได้ 2 ปีก็ได้ 3 ปีก็ได้ แล้วค่อยๆ ปรับพอคนเรามันไม่รีบไม่เร่งอ่ะแม่งจะไม่พยายามหาหนทางเบียดเบียดอ่ะ
เออที่มันแบบอันตรายแปลก
เออ ขออนุญาตปิด EP นี้นะคะ โดยการอันดับแรกคุยกับใครก็ตามที่เป็นอยู่ สู้ๆนะ เธอทำได้ แต่ถ้ายังทำไม่ได้ภายในวันนี้ไม่เป็นไร อย่าให้ใครก็ตามมาเร่งมาบอกเราว่าเราจะต้องเป็นยังไง ต้องทำยังไงให้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นพวกเราหรือใครก็ตาม ใจเย็นๆกับตัวเองเยอะๆเลือกว่าคุณอยากมีชีวิตแบบไหน เป็นกำลังใจให้มากๆ ขอให้ทุกคนเรียนรู้และผ่านไปโดยดีนะคะ แล้วสำหรับใครก็ตามที่เป็นคนรอบข้าง หรืออาจจะพี่คะหนูไม่เข้าใจหรือว่าพี่พูดถึงเรื่องอะไรทั้งหมดทั้ง EP ที่ผ่านมาเนี่ย ก็อาจจะฝากไว้ว่า เออ นี่นะ มันเป็นอีกส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ที่ก็มีสิ่งนี้เกิดขึ้น แล้วก็เป็นปัญหาที่น่าเจ็บปวดไม่แพ้กับเรื่องอื่นๆ ยังไงก็ขอให้อยู่ด้วยกันด้วยความเห็นใจกันเยอะๆนะคะ ใครอยากจะฝากประสบการณ์เอาไว้ ก็อันนี้แล้วแต่ความชอบ EP นี้เป็น EP กล้าหาญมากเลยบอกเลยเพราะว่าเมื่อกี้คุยไปก็กลัวไปนะ
อืม
กลัวคนที่ไม่เข้าใจจะต่อว่า แต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกว่าก็ยอมรับมันบ้างละกันเพราะว่า
ไม่หรอกเจว่าเราทำดีแล้วเว้ยเจว่ามันต้องเกิดขึ้นสักทีคือเราขอเล่าเบื้องหลังเลยนะทุกคนคือด้วยความที่ EP เนี้ยมันจะมีความสุ่มเสี่ยงในตัวของมันเองอยู่แล้วอะมันทำให้เราผัดวันประกันพรุ่งอะมาเป็นปีละแล้วในระหว่างทางที่เราค่อยๆผัดมาเนี่ยมันมีหลาย incident มากเลยที่เราได้แต่คุยกันเองเพราะเราสองคนก็ผ่านมาแบบคนละแบบแล้วเวลาเราเห็นว่าแบบคนนี้มันเป็นอย่างเงี้ยแต่ยังไม่มีใครกล้าจะออกมา voice หรือพูดอะไรเกี่ยวกับมันอะคือเจ๊แอบรู้สึกผิดนะที่เรารู้อะแต่เราไม่ทำอะไรเกี่ยวกับมันสักทีเพื่อที่จะช่วยคนอื่น
ณวันนี้ที่เรามาพูดเรื่องนี้เราทำออกไปอะทุกคน เราแค่อยากให้มีคนเข้าใจคนที่เจอเรื่องนี้มากขึ้น แล้วอยากจะบอกว่า it's okay อะที่บางทีชีวิตเราต้องผ่านเรื่องแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันคือคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอะ
และอีกอันนึงอันนี้จากเรานะคะใครที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นเราก็อยากจะดึงเขาไว้ก่อนเผื่อเขาได้มาเห็นคลิปนี้แล้วเขาจะไม่ต้องก้าวเข้าไปเป็น
มีอันนึงก็คืออยากจะบอกว่าอย่าไปคิดอะว่าเรื่องที่เรากำลังเครียดอยู่หรือทุกข์อยู่มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรเครียดอะแล้วก็มาต่อว่าตัวเองทีนึงว่าแล้วกูเครียดทำไมเรื่องเนี้ยเรื่องหลายๆเรื่องบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ prevent ได้แต่เป็นเรื่องที่ต้องผ่านเท่านั้นถึงจะเกิดการเรียนรู้อะไรบางอย่างคือมันเป็นการเรียนรู้เชิงปฏิบัติอะต่อให้บางคนมาเจอคลิปเราก่อนที่มันจะเกิดขึ้นแล้วมันดันเกิดขึ้นอยู่ดีก็อย่าโทษตัวเองว่าทำไมเรื่องบางเรื่องทำไมรู้ทั้งรู้แล้วมันยังเกิดขึ้นอีกขอแค่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการตรงนี้เป็นที่เตือนตัวเองหรือยึดเหนี่ยวจิตใจให้กลับมาใหม่เพราะก็จะอยู่อย่างนี้แหละกลับมาหาใหม่ได้เสมอค่ะก็ฝากเอาไว้นะถ้าเกิดเรายิ่งทำคอนเทนต์อะไรออกมาที่จะทำให้ใจของหลายๆคนเปิดกว้างขึ้น embrace คนอื่นมากขึ้นเราสองคนก็คงจะดีใจลาไปก่อนนะคะกับยิบย่อย EP นี้ no spon no nothing
Only ความหวังดีนะจ๊ะ
โอเค เจอกันใหม่คราวหน้ากับยิบย่อย
Bye.